สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง Sportbar News นะคะ วันนี้มาอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2022-2023 ในรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ค่ะ และจากผลการแข่งขันเมื่อคืนวันอังคารที่ 16 พฤษภาคม 2566 ค่ะ อินเตอร์มิลานตัวแทนจากอิตาลีก็เปิดบ้านพบกับเอซีมิลานตัวแทนจากอิตาลีเช่นเดียวกัน โดยในนัดแรกนะคะทีมงูใหญ่ค่ะ สามารถเอาชนะทีมปีศาจแดงดำไปก่อนได้ 2-0 และก็ในนัดที่ 2 นี้นะคะเจ้าบ้านก็สามารถย้ำชัยชนะเหนือทีมเยือนได้อีกครั้งด้วยสกอร์ 1-0 ค่ะ จากการทำประตูของกองหน้าตัวเก่งของทีมอย่างเลาตาโรมาติเนสในนาทีที่ 73 นั่นเองค่ะ ก็ทำให้อินเตอร์มิลานนะคะเอาชนะเอซีมิลานด้วยประตูรวม 2 นัด 3-0 และสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้เป็นสมัยที่ 6 ของสโมสร และเป็นครั้งแรกในรอบ 13 ปีค่ะ โดยพวกเขาค่ะจะเข้าไปรอพบกับผู้ชนะระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะตัวแทนจากอังกฤษค่ะ ที่จะเปิดเอติฮัดสเตเดียมพบกับเรอัลมาดริดตัวแทนจากสเปน จะลงแข่งขันกันในคืนวันพุธที่ 17 พฤษภาคม 2566 เวลา 2 นาฬิกานะคะ โดยในนัดแรกค่ะทั้งคู่เสมอกันไป 1-1 ที่บ้านของทีมราชันชุดขาวนะคะ แล้วแฟนๆ Sportbar News นะคะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะว่าทีมใดจะเป็นฝ่ายที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ร่วมพูดคุยกับพวกเราได้เลยนะคะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดที่ Sportbar News นำมาอัปเดตและนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ